ห้าเปอร์เซ็นต์ คนละส่วนอ่ะทีนี้ถามต่อ แล้วอายุห้าสิบห้าปี อายุห้าสิบห้าปีแล้วนะ รับเงินบำนาญชราภาพแล้วขอรับเงินว่างงานได้ไหม ตอนนี้มันมีหลายๆบริษัทเฮ้ยคุณต้องทำงานให้ผมต่ออีกอายุหกสิบปี ได้ไหมเงินว่างงาน ปรากฏว่าเนี่ยมันมีบริษัทแห่งหนึ่ง โอ้โห จ้างพนักงานอายุหกสิบปีขยายเกษียณเนี่ย ปรากฏว่าบริษัทนั้นเจ๊ง พนักงานถูกเลิกจ้างหมดอายุห้าสิบหก ห้าสิบหกปีพอดี อายุอายุห้าสิบเจ็ดก็มีอายุห้าสิบแปดก็มีอายุหกสิบก็มีบริษัทนั้นยุบเจ๊ง ที่ว่าเราจะได้รับเงินกรณีว่างงานไหมกรณีเลิกจ้าง ไม่ได้รับเพราะว่ากฎหมายปัจจุบันเงินว่างงานเขาจ่ายแค่อายุห้าสิบห้า แต่เขาจะมีการแก้ไขกฎหมาย ตอนนี้มีการแก้ไขกฎหมายแล้วนะ กฎหมายนี้ผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือจริงอ่ะพี่แอมหรือว่าพี่การ์ตูนที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดในสิ่งที่กฎหมายเขาบังคับใช้ แต่ทางผมเนี่ยสภาสภาลูกจ้างกับสภานายจ้างเนี่ย เราเราจะรู้กัน ตอนนี้เขามีการแก้กฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ห้าฉบับปัจจุบันผ่านครม.เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีหกห้าที่ผ่านมา เขาแก้กฎหมาย ในกฎหมายเนี่ย มันมีหลายมาตราที่ทำให้ผู้ประกันตนมีประโยชน์หนึ่ง เขาจะขยายการรับเงินกรณีว่างงานอายุห้าสิบห้าไปเป็นหกสิบ อันนี้สิ่งที่เราจะได้ในกฎหมายนี้นะ สอง เขาจะขยายเงินสงเคราะห์บุตรในกรณีที่เรา ลาออกเราพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนเงินสงเคราะห์บุตรคุณจะต้องไปสมัครมาตราสามสิบเก้าเท่านั้น ถึงจะได้ต่อเพราะว่ามาตราสามสิบเก้ามันคุ้มครองเงินสงเคราะห์บุตรแต่ถ้าไม่สมัครเงินสงเคราะห์บุตรหยุดจ่าย แต่กฎหมายตัวนี้เนี่ย เขาจะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรต่อไปอีกหกเดือนเหมือนว่า ถ้าเราลาออกพ้นสภาพจากประกันสังคมเนี่ยไม่ว่ามาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าเขาให้สิทธิคุ้มครองอีกหกเดือนแต่สี่กรณี เจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิตเท่านั้น กฎหมายตัวนี้เขาก็เลยเขียนว่างั้นเอากรณีอย่างนี้แล้วกันเกิดคนถูกเลิกจ้างคนลาออกเงินชราภาพเนี่ยเออปกติเงินสงเคราะห์บุตรเขาจะจ่ายต่อไปอีกหกเดือน กฎหมายใหม่นี้นะ กฎหมายใหม่นี้ ในกรณีที่รับเงินบำนาญชราภาพสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าทับหนึ่งได้ส่งเงินสมทบด้วยตัวเอง ถ้าคุณส่งเงินสมทบด้วยตัวเองคุณ รักษาสิทธิ์ รักษาพยาบาลได้แล้วคุณยังได้รับเงินบำนาญแต่ตะกี้ที่อาจารย์เขาบอกว่าไง ในกรณีที่รับเงินบำนาญกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเงินบำนาญจะหยุดจ่าย อันนี้ เขาให้คุณสมัครแล้วคุณจะได้สิทธิ์สามสิทธิ์เจ็บป่วยทุพพลภาพตาย นี่ แล้วที่ พี่เอ็มไม่พูดว่าในกรณีตาย ภายในหกสิบเดือนถูกไหม กฎหมายเมื่อก่อนนะ ตายภายในหกสิบเดือนคุณได้เงินแค่สิบเท่าสมมติว่า ผมได้รับเงิน บำนาญเดือนละสาม สามพัน ถ้าผมตายภายในหกสิบเดือนห้าปี ผมได้รับเงินสิบเท่าก็เอาสามพันไปคูณสิบเท่าก็คือสามหมื่นแค่นั้นเอง กฎหมายเมื่อก่อนนะ เผอิญ อยู่ในสภานายจ้าง ก็คุยกับประกันสังคมนะ พี่อย่างนั้นก็ไม่ถูกนะเขาเลยมาถามผม อาจารย์ราชันไม่ถูกไง มันไม่ถูกสิพี่อ่ะสมมติสมมตินะ ถ้าผมรับเงินเดือนละสามพันแล้วผมผมรับเงินบำนาญหนึ่งเดือนนะเดือนที่สามผมตายผมได้แค่สามหมื่น แล้วปรากฏว่าปัจจุบันน่ะผมเช็คผมเช็คเงินของผมอยู่ในระบบประกันสังคมอ่ะแสนหนึ่งอ่ะผมมีนะ อ้าว ผมได้รับมาสามพันสองสองเดือนหกพันแล้วผมตายผมได้อีกสิบเท่าก็คือสามหมื่นอ่ะได้สามหมื่นแล้วส่วนที่เหลือหายไปไหน ผมก็เลยแย้ง อย่างนี้ไม่ถูกคุณต้องแก้กฎหมาย แก้กฎหมายไม่รู้ว่า ต้องการันตีหกสิบงวดต้องการันตีหกสิบงวด คือในกรณีกรณีการันตีหกสิบงวดผู้ประกันตนจะคุ้ม มันก็เลยมีการแก้ไขกฎหมายแล้วก็กฎหมายนี้ประกาศแล้วนะที่ที่พี่เอ็มพูดเนี่ยเขาประกาศแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกห้าในกรณีเสียชีวิต รับบำนาญในกรณีเสียชีวิตภายในหกสิบงวดคุณจะได้รับจนถึงหกสิบงวดทายาทจะได้รับหกสิบงวด นี่ เนี่ยมันเป็นการแก้กฎหมายที่ ผมสภานายจ้างหรือลูกจ้างร่วมกัน แล้วตอนนี้ที่สำคัญเนี่ยกฎหมายตรงนี้เนี่ยที่ทุกคนกำลังรอลุ้นอยู่ รอลุ้นอยู่ มันมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีแรงงาน เมื่อก่อนสุชาติ รุ่นพี่ผมเป็นที่ปรึกษาสุชาติ ชมกลิ่น เขาดันกฎหมายเรื่องของสามขอที่ผมบอกเพราะว่าผมคุยกับพี่เอ็มกับพี่การ์ตูนหรือว่าประกันสังคม เขาบอกว่าเขายังพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาพูดเนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ประกันสังคมพูดผมก็เลย จะต้องมาสื่อสารให้พวกเรา สามขอคืออะไรขอกู้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น ได้ส่วนหนึ่ง ขอกู้เงินนะ ขอคืนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องรออายุห้าสิบห้านะ นี่รอเมื่อไหร่มันจะมีประกาศประกาศลุ้นอยู่ แล้วที่สำคัญ บำนาญเลือกได้ เปิดช่องให้ผู้ประกันตนเลือกเลือกรับเงินก้อน